ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับรายการ เอออยู่กับไม่ต้องรายการหรอก อยู่กับผมนะฮะ อ่า วันนี้ครับผมก็ มารีวิวเซิร์ฟนะ เซิร์ฟใหม่นะฮะ โอ้โห เซิร์ฟที่ไฉไลกว่าเดิมมากนะฮะ คลิป วี พี ใหม่นะครับ ก็ชื่อว่า นี่ครับ คลิป วี พี ฮะ อ่า เนี่ยอ่านอ่านไม่ถูกอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ถูกนะฮะ นี่ครับ เป็นคลิปฟรีรูปแบบใหม่ล่าสุดนะฮะ เพิ่งเขาทำเพิ่งเขาเปิดนะ รู้สึกว่านะฮะ เพิ่งเปิดวันนี้มั้ง นะฮะ เนี่ยก็เหมือนเดิมฮะ มี แอชเชอร์ นะฮะ ฟรีนะฮะ ใครนะฮะ ห้า ห้าสิบนะ ห้าสิบบาทนะ แล้วก็วอลเลอร์นะฮะ หนึ่งร้อยนะฮะ แล้วก็ วี ไอ พี นะฮะ ระดับพระเจ้านะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ วี ไอ พี เท่านั้นนะ ต้องไปเติมเงินที่เว็บ อ่า เว็บอะไรวะ <laughs> เว็บอะไรไม่รู้ครับ อ่า ก็โอเคครับ ก็เซิร์ฟนี้ มีอะไรแปลกใหม่มั่ง ดูสนามครับ อ่า สนามมัน มีสีสันกว่าเดิมครับ มีตึก มีต้นไม้ฮะ มีท่อนไม้ มีฟาร์มนะฮะ อ่า ฟาร์มเพียบเลยนะฮะ น่าเหยียบนะ แล้วก็มีต้นไม้นะฮะ ต้นไม้อะไรเนี่ย ต้นไม้ล้านปีนะ อยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ต้นไม้ล้านปีเปล่าไม่รู้นะ โอเคครับ เราก็จะมาเล่นกันนะ อ่า ดูซิว่าการ พี วี ของเราจะเป็นอย่างไร อุ้ยแหลก <laughs> แหลกมากกว่าเดิม เป็นล้านพันเท่า เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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  โอเค เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ ปรับโหมด ขยับปรับโหมดสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ พี วี กันนะครับ เดี๋ยวผม อ่า ใส่ ปินคอนโทรลนะ จะมีการ มีรูปบวกอยู่บน อ่า หน้าจอนะ อยู่ตรงกลางนะ รู้สึกว่ามัน พี พี ง่ายนะ โอเค ตีกันเลย แต่แหลกนะฮะ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ผมอัดคลิปแล้วมันแหลกนะฮะ เครื่องก็ยัง ขอแจมด้วย อุ้ย อุ้ย อื้อหือ แหลกหนักหนักนะฮะ ตีตีตี โอเค หนึ่ง โอ้ย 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 แหลก โอ้ย แหลก โอ้ย โอ้ย ดีจริงๆเลยเซิร์ฟ <laughs> ไม่ใช่สิ ดีจริงๆเลยโทรศัพท์ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว แหลกแบบนี้ก็ตายสิ ไม่รอดอะไรขนาดนั้นหรอก โอ้โห แหลกมาก โอ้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 จะกระตุก โอ้ยจะกระตุกโอ้ไม่นะสตาฟโอ้ โอ้โหสตาฟโคตรสัตว์เลยนะฮะ รู้สึกว่ามันก็แหลกนะฮะนี่แหละ ครับแหลก เออ โอเค ลองอีกตาหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวขอปรับเหมือนเดิม แล้วทำยังไงให้มันหายแหลกมาเนี่ย มันแหลกอะ โอ้ อะ เราเล่นอ่าฟรีก่อนนึงกัน แหลก แหลกขนาดนี้เราคงไม่ไหวหรอกนะ โอเค มา go man อ้วโดนตี โอ้ my god จะขึ้นอ่าตึกนะตึกในตำนาน ฮะตึกในตำนาน เราจะขึ้นไป นะ ไปประชิดหอ พิชิตดิพิชิต เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลกพิชิตอะไรโอ้ยคนนะคนตบแล้วต้องตบแล้วจังหวะนี้ตบแล้วตบ นะฮะโอ้โหตบปักเดียวตายครับ โอ้ my goodness ก็พีพียากนะ ตายตาย อ่า พี่พี่อยู่ในใจผมเสมอนะ ตุย เออถูกแล้วไป ต่อต่อต่อ อู้ อู้ดูสิถ้าฆ่าได้สักสักคนหนึ่งก็จบเลยนะจบคลิปเลยนะ อ่านี่ครับ คนฮะคนคนคนอ่าโอเค เตรียมจบคลิปได้เลย ทำไมฆ่าง่ายจังวะ นั่นแหละแหละ มา สร้างสักคนสักคนหนึ่งก็ได้มา อุ้ยมุมมุมมุมแดกมุมแดกมุมแหลกโอ้โอ้โอ้ มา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  อือหือตายแน่นอน เอื้อโอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอเค โอ้ยเหนื่อยมากนะฮะโอเคครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ เจอกันในคลิปหน้านะครับโอเคครับบ๊ายบาย